โอเคครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปาล์มมี่นะจ๊ะ แล้ววันนี้ผมกลับมาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เรากลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนมาผมทุกคนต้องบอกว่าเมื่อประมาณแปด แปดวันก่อนนะผมมันมีลดราคา ดี เอ็น เอ นะผมพี่ก็เลยจัดเจ้าก๊อกโก้มาสามตัวเลยนะผมทุกคนว้าวนี่เลยครับผม เรียกว่าขึ้นล่างสองสองตัวเลยนะซื้อมาสามแล้วเรามีอยู่หนึ่งใช่ไหมอ่ามันก็เลยเป็นสี่ตัวครับผมมันก็เลยได้ล่างสองมาสองตัวนั่นเองครับผมทุกคน ว้าว ว้าวครับผมโอ้โหตอนนี้เรามีเรียกว่ากองกำลังหลักเนาะเป็นตัวแทงครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วผมเพิ่มขึ้นมาอีกสองตัวนะก็คือเจ้าโกโก้นั่นเองครับผมตอนแรกมันไม่โหดเท่าไหร่ไงเออเลือดมันน้อยครับผมมาดูร่างแรกครับผมทุกคนก็ร่างแรกเนี่ยทุกคนดูสังเกตเอานะพี่จะรีวิวแบบเร็วๆครับผมเพราะมันมันไม่ได้ต่างเลยมากนะดูเท่าที่พี่ดูก็คือ มีลายขึ้นมานิดเดียวอ่ะจริงๆ <laughs> นอกนั้นก็ไม่ได้ต่างครับผมทุกคนเนาะโอเคครับผมมาเดี๋ยววันนี้เราไปจัดแพ็ค เจ ดับเบิลยู กันครับผม ก็ถือว่ามันเป็นกองกำลังหลักขึ้นมาอยู่นะครับผมมา ต้องจัดโอ้โห เบรกชะงักเลย เออโกโก้ ถ้าหนูแทงหนูจะไหวอยู่ใช่ไหม ให้ได้เจอจ่ายครับผมยังไงมีสองตัวเรารีวิวสองรอบก็ได้ครับผมไม่มีปัญหาฮะ โอเค พี่บอกแล้วนะผมพวก hybrid super hybrid แดงหรือว่าม่วงวิบวับเนี่ยเราจะรีวิวไปทีละร่างนะผม มันก็แบบคือมันมันขึ้นยากไงมันได้ยากครับผม ดี เอ็น เอ เมื่อก่อนพี่เป็นแสนนะก็เหลือแค่นี้ครับผมซื้อหมดเลย <laughs> เออ ยังไงก็ต้องเมเทียแล้วล่ะลูกไม่มีตัวแล้วไปครับผมจัดนะ มัน ตัวเรียกว่านกนี่เราหมดตั้งแต่รอบแรกเลยนะเนี่ย แล้วตึงด้วยนะรอบเนี้ยแล้วตึงด้วยนะครับผมเดี๋ยวนะขอคิดก่อนนะผมหยุดบนก่อนปามี่ <laughs> เออโอ้โห โอ้ยเกือบตุย <laughs> เกือบตุยเดี๋ยว โอ้โหตบไม่เกรงใจโกโก้เลยโอ้โหตูเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำนะอินโดแรปเตอร์ ตูเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำนะเพื่อน โอ้โหโอ้โหยอมเปลี่ยนแล้วครับผมเราต้องการสองเพราะกลัวเผื่อมันตบมาอีกฮะโอ้โหเสียแต้มเสียแต้มไปหนึ่งฟรีๆไม่เป็นไรครับผม จริงๆนะทุกคนพี่บอกเลยว่าโกโก้ได้เป็นแทงตอนเนี้ยถ้าพี่คำนวณคือไม่รอดครับผมถ้าไม่ใช่โกโก้เป็นแทงนะ เพราะอะไรนะผมเพราะว่าถ้าเกิดเอาเมเทียมาตบตัวนี้ปุ๊บกินพืชโอ้โหยากเลยครับผมเล่นยากครับผมไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรเราไปรีวิวรอบสามครับผม <laughs> มาอินโดมินัสเล็กครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนเอาเมเทียลงมาเมเทียต้องลงมาจัดการในตัวนี้ก่อนครับผมก่อนที่มันจะแบบไปไกลกว่านี้ฮะ แล้วเราจะไม่เหลือกองกำลังครับผมโอ้โหมารอบแรกคือตึงเลยครับผมตึงเพราะตัวไม่พอเนี่ยแหละ โอ้โหแล้วเมเทียมาเล่นรอบนี้แล้วรอบหน้าจะใช้นกตัวไหนวะเนี่ยถ้ามันเอาครึ่งบกครึ่งน้ำมาจะทำยังไงวะเนี่ยฟึบปึ๊บ บึ๊บไปนอนก่อนไอ้ปลาหัวจานดาวเทียม มาครับผม อีกัวโนจูคาส โอ้ยนึกว่าจะตบ เราก็อุตส่าห์กันถ้าเต็มแม็ก เฮ้ยมันไม่ตบ <laughs> เอ้ยพี่อินโดมินัสเล็กหนูแบกไหวใช่ไหมเนี่ย ยังไงก็ต้องแบกครับผม สองตัว โอ้โหกันสี่ครับผมคือไม่ใช่อะไรนะทุกคนดูเลือดพวกมันเยอะจริงๆครับผมแล้วเราจะแบกโอ้โหอะไรวะทำไมไม่ตีล่ะเพื่อน <laughs> นั้นเราก็อย่าเพิ่งรีบตีครับผม โอเคมันกันสี่ครับผมใจร่มๆไว้ใจร่มๆไว้ โอ้ยเรียบร้อยปั๊บโอ้โหสวยงามครับผม โอ้โหมาเอาพี่อินโดมินัสเร็กลงมาจัดมันแล้วหน่อยสิเออเต็มหมดแล้วสิเราอ่ะพลิกไปพลิกมาจริงๆการสี่ก็ไม่ดีนะเมื่อกี้อ่ะถ้ามันตีห้าจบเลยอ่ะ วับเรียบร้อยครับผม เอาละฮะเอาละฮะอินโดแรปเตอร์มาแล้วครับผม โอเคสี่ก็ไม่น่ามีปัญหาไม่น่าจะมีปัญหาครับผมทุกคนปุ๊บโอ้โหไม่เป็นไรลูกพ่อ มาครับผมเมเทียโฟดอนมาแล้ว อิงไปนอนหวัน รู้เปล่า damage เมเทียโฟดอนเยอะกว่าอินโดมินัสเล็กนะเว้ยเวิบว้า ฟึบบินโชบบับบับบับ เรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบแรกครับผมวู้ฮู้ <laughs> เออได้พักหายใจหน่อยครับผมคือรอบแรกก็ตึงเลยว่ะ รอบสองครับผม อืมเอ้ยรอบนี้ไม่เท่าไหร่ครับผมรอบนี้ไม่เท่าไหร่นะ คิดว่า easy ครับผมชิวๆน่าจะไหว แต่ก็ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาครับผม เพราะว่า ถ้าอินโดแรปเตอร์ไม่ตายนะถ้าอินโดแรปเตอร์ไม่ตายแบกได้หมดครับผมตามตัวอ่า <laughs> เออนี่ไม่ได้ปากดีเดอะซีรีส์นะแต่จริงครับผม เอาละฮะมาส่งเมเทียมาครับผมโอ้โหแล้ว damage โอ้ยไม่ตีละด้วยไม่ตีละด้วยมาเราเปลี่ยนบ้างครับผมโมโน มันไม่ยอมตีครับผมเอาละกันหนึ่งครับผมตอนนี้เราต้องเล่นอย่างใจเย็นไว้ฮะใช้สตินิดนึงครับผม เปลี่ยนตัวมาแล้วเป็นดาโคไซราทอปนะฮะแล้วก็โอ้โหตบเลยโอเคโอ้ย damage ทะลุทะลวง เอาละฮะถือว่าไม่มีปัญหานะครับผมเพราะว่าจบไปปึ๊บปึ๊บนี่ไงสะกิดเบาๆก็หนาวถึงหัวใจไปสิ สามอ่ะ สามอ่ะ โอเคครับผมสวยงามสวยงามโอเค เป็นไปตามแผน เอาละครับผม งั้นไม่ต้องถึงมือพี่อินโดแรปเตอร์ก็ได้เนาะ เพราะว่ายังไงพี่อินโดแรปเตอร์เก็บได้ครับผมสองตัว ไปนอนปึ๊บ บับเรียบร้อยครับผม เอาละครับผมเมเทียลงมาแล้วฮะโอ้โห damage damage นี่ขนาดลดไปแล้วนะนี่ขนาดลดไปแล้วนะปึ๊บ โอ้โหเรียบร้อยครับผม แต่ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าพี่อินโดแรปเตอร์ลงสนามครับผมมา อีกไปก่อนเลยเมเดียโฟดอนแล้วก็ไอ้เจ้านกเลือดเยอะตัวปัญหา ก็ไม่มีปัญหาอยู่ดีครับผมตีพี่ไม่เข้าบับเรียบร้อยครับผม ฮะ <laughs> เองเหลือตัวเดียวเองจะทำอะไรได้ไอ้นกปากใหญ่เฮ้อ กันสี่ก็เท่านั้นเอ้ยไม่กันครับผมมันตบ มันตบสวนครับผมถือว่าใจกล้าได้ดีถือว่าใจกล้าได้ดี นั้นเองก็ไปนอนหวันซะนะ ไปนอนซะปึ๊บมาแล้วครับผมย่องเบาย่องเบาแล้วก็กระโดด วับปั๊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 บเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่สองครับผม บอกแล้วว่า easy ฮะ <laughs> บางดีเดอะซีรีส์ก็ให้ครับผมมารอบท้ายครับผม โอ้ ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่ก็ถือว่าไม่เท่าไหร่ครับผมนี่เรามีตัวแบกอยู่แล้วเพราะเราต้องรีวิวโกโก้แล้วโกโก้หายอ้าว <laughs> เหมือนจะเลยใช่ไหม เออโกโก้ไม่ได้อยู่โอ้โหระดับล่างแล้วนี่ระดับนี้แล้วครับผมไปฮะ โอ้โหนึกว่าโกโก้ไปอยู่แบบช่วงแรกๆนะผมเลเวลสิบ <laughs> เอาละครับผม พี่โตก็แบบโอ้โห damage damage พอๆกับพี่อินโดแรปเตอร์ gen สองเราเลย แต่ก็ไม่มีปัญหาครับผมเพราะว่าเราเอ้ยแต่เราต้องทำให้โกโก้เป็นพระเอกนะเนี่ย โอ้โห เจ็บนิดๆนะเจ็บนิดๆนะ ไม่มีปัญหาครับผมเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะ โอ้โหเดี๋ยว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 ถ้ามันตีสามตายไปวะเนี่ย โอ้มันตีสองโอ้โหสะกิดนิดๆครับผมสะกิดแบบพอให้เจ็บกระชุ่มกระชวยพอให้เจ็บใช่ไหมนี่ตีจริงๆมันต้องตีอย่างนี้เว้ยไอพี่โต วับเรียบร้อยครับผมเป็นไง ตีเผื่อก็ต้องตีเว้ยถึงเองจะเอาไปเก็บมาแล้วครับผมสกอร์เปียดเล็กครับผม เอาละมีสี่แต้มด้วยครับผมแต่ไม่มีปัญหามันจะตีเราแค่สาม เพราะว่าเรามีแต้มหนึ่งไงฟึบปั๊บ โอเค เอ ไอ นะผมถ้าเราเหลือแต้มเท่าไหร่มันจะตีแบบพอดีเลยครับผม เพราะฉะนั้นนับกันดีๆนะฮะ สกอร์เปียเล็ก ไม่น่าจะมีปัญหาเนาะโกโก้น่าจะเก็บตัวท้ายได้สบายครับผมเพราะว่าเลือดมันน้อย ไม่น่าจะมีปัญหาครับผม มาไปนอนก่อนบึบเรียบร้อยไปดิพี่ตีเผื่อเว้ย มาละครับผมเซตโน เฮ้ยเจ้าตัวนี้เราทำฟิลไฮบริดได้แล้วนี่หว่า ปึ๊บ โอ้โห นอนเลยครับผมมา <laughs> มหาเทพก๊อกโก้ มาแล้ว แค่หกแต้มบ่เนาะไม่ต้องถึงท่าไม่ตายครับผมเก็บไม่ไหวปึ๊บปึ๊บ วับเรียบร้อยครับผม โอเคต่อไปในรอบที่สามครับผมรอบท้ายครับผมวู้ ได้เสียดิ ปึ๊บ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  เยี่ยม โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหตั้งแต่เล่นเกมนี้มาครับผมเพิ่งเปิดได้ หนึ่งพันห้าร้อย เจ ดับเบิลยู ทุกคน โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวอึ้งแป๊บหนึ่ง นี่เปิดแบบไม่ได้ตั้งใจเลยนะครับผมโดยปกติเราจะชอบแบบลีลาเพื่อให้มันได้ของดีๆใช่ไหมแต่อันนี้คือแบบมาปั๊บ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 เปิดเลยโอ้โหได้เฉยว่ะ โอ้ยงั้นเดี๋ยววันนี้เราใช้เงินเขียวแล้วหน่อยครับผมโดยปกติพี่เก็บเงินเขียวช่วงนั้นน่ะใช้รีตลอดแต่ก็ไม่ได้ใช้พอไม่ได้ใช้มันเลยเก็บได้เยอะไง วันนี้ดวงมาครับผมวันนี้ดวงมาขอรีเงินเขียวด้วยนะทุกคนพันห้านะเพื่อนขอให้ดี ดวงดี พันห้าพันห้านะเพื่อนนะพันห้านะปึ๊บ เราลีลาแบบนี้มันจะได้หรือเปล่าวะ ก็เราไปไปไปทางลีลาซะแล้วโอ้โหไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรหูยถือว่าวันนี้ วันนี้ได้กำไรเน้นๆครับผมโอ้โห เจ ดับเบิลยู สามหมื่นกว่าไปแล้ว เอาละครับผมไม่อิ่มหนำหนำใจกันเดี๋ยวพี่ พี วี พี ให้อีกรอบแล้วกันเออ พี วี พี ให้อีกรอบครับผม น่าจะได้อยู่หรอก นี่ครับผมสามตัวนี้คือใครจะได้ เอ็ม วี พี ครับผม ไม่รู้ว่าจะ เฮ้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อเราดึงการ์ดมาก่อนครับผมปึ๊บมาแล้วครับผม ปึ๊บเพิ่มเลือดโกโก้ไปโอเค แล้วก็เขาอันฟ้าผมเพิ่ม damage โอเคแล้วก็ เออว่ะการ์ดเราการ์ดเรามันเป็นใช้แบบตัวต่อตัวครับผมเป็นการ์ดแบบทะลุเกาะเนาะ ยังไงก็ต้องกันก่อนอะไม่งั้นตุยแน่ครับผมแล้วการ์ดของเขาเนี่ยมันเป็นการ์ดที่แบบว่าถ้าเราชนะท่านะผมเราจะได้เปรียบมากคือ damage จะจะเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้ครับผม โอ้ โอเคตีหนึ่งครับผมเดี๋ยว <laughs> ต้องใจเย็นก่อนครับผมทุกคน เฮ้ยเหมือนจะแพ้ว่ะจริงๆนะเหมือนจะแพ้ครับผมอาการประมาณนั้นเลย สองมา สองมา เอาละเอาละครับผมตีตีสองครับผม ถ้าพี่เปลี่ยน ไม่ต้องรีวิวแล้วนะวันเนี้ยเอาให้รอดเอาให้รอดแมตช์นี้ก่อนละกันนะครับผมทุกคนขอละกันเปลี่ยนก๊อกโก้มาครับผม ผู้นำทีมมาเลือดเยอะหน่อยเอามาแทง เอาเฮ้ย ลืมโอ้โหลืมว่าเขามีสามแต้มแล้วนี่หว่า ถ้าเขาตีสามขึ้นมาตูตายเลยเนี่ย โอ้ โห โอ้โหเปอร์เซ็นต์จะชนะ ลดลงไปอีกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมโอ้โหแล้วเหลือสองตัวแบบนี้จะไปแบกยังไงวะเนี่ยโอ้ย เอาให้รอดก่อนครับผมทุกคนตอนนี้ ไปนอนก่อนแล้วกันออโตปาออตตาโปออโตปาก็มา มึนไปหมดมึนไปหมดแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็โอเคไม่น่าจะมีเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ครับผม สี่ตีสี่เลยเพื่อนตีสี่เลยอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะตีสี่เลย โอเคครับผมตีสี่เมื่อโอ้ลวงไปตามๆกันครับผมมา <laughs> โอเคครับผมนี่การ์ดมาแล้วเพิ่ม damage รัวๆครับผมคือ damage เยอะมากเลยนะโดยปกติไม่เยอะขนาดนี้ครับผมแต่ว่ามันเป็นพลังของการ์ดไง ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะผม attack โอ้โห อิงก็ไปนอนหวันได้เหมือนกันนะ กีก้าน้อยอิงก็ไปนอนหวันได้เหมือนกันนะฟึบ เรียบร้อยไปดี มาแล้วครับผมเปิด Berserk มา เปิด Berserk มาปึ๊บโอ้ยเพิ่ม damage มานิดหน่อย หวานครับผม สบายละ สี่มา สามครับผมโอเค โอเคครับผม เรียบร้อยไปถือว่าเรียบร้อยกันไปครับผมไปนอนปึ๊บปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบท้ายครับผมวู้อ่ะไม่ใช่นี่หว่ามาตี พี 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 <laughs> หลงแล้วครับผมขอดีๆแล้วกันนะ ขอสี่ร้อย เจ ดับเบิลยู ก็ได้ อันไหนก็ได้ที่เห็นละอันไหนก็ได้เงินเกี่ยวก็ได้เงินอะไรไม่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 เบรก มันไม่เบรกอะไรเลยวะไอ้พวกสี่ร้อยเนี่ย โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการรีวิวเจ้ากอโก้ซอรัสล่างที่สองนี้ครับผมเรียกได้ว่าก็เลือดเลือดมันเยอะขึ้นมากเลยนะผมด้วยเลือดเนาะก็ damage ก็เพิ่มมานิดหน่อยครับผมแต่ถือว่าเป็นตัวแทงในบ้านได้อย่างดีครับผมแล้วได้มาถึงสองตัวเดี๋ยวรอติดตามร่างที่สามกันนะผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามในโอกาสหน้าผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปแล้วครับผมทุกคน